ถ้าไม่ได้พัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาด้านใด ๆ ก็ไร้ผล การพัฒนาจึงเริ่มที่ใจคน เพื่อให้ได้ผลพัฒนาที่ถาวร
ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่ โคกหนองนา แปลงนายบุญรัตน์ ปาประศักดิ์ บ้านผาเงิบ หมู่ที่ 11 ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน เป็นจุดดำเนินโครงการโคกหนองนา เริ่มจากการน้อมนำศาสตร์พระราชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ได้นำมาสืบสานรักษาต่อยอด เดิมเป็นพื้นที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยว และได้พัฒนาพื้นที่ตามรูปแบบโคกหนองนา มีการเลี้ยงสัตว์ สร้างความมั่นคงทางอาหาร เป็นหนึ่งในแปลงต้นแบบของตำบลนครเจดีย์ และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอป่าซาง องค์การบริหารส่วนตำบลนครเจดีย์ และภาคีเครือข่าย ทั้งในด้านการพัฒนาพื้นที่ และการพัฒนาองค์ความรู้ เช่น การพัฒนาแหล่งน้ำ พัฒนาดิน การเพิ่มมูลค่าผลผลิตเป็นต้น จนเป็นศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา ดำเนินการปรับปรุงทัศนียภาพ บริเวณพื้นที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา ให้เป็นพื้นที่ส่งเสริมการเรียนรู้ และการประกอบอาชีพแก่ประชาชนในพื้นที่ และผู้สนใจทั่วไป และขับเคลื่อนให้เป็นไปตามหลัก 5P มีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีผลิตภัณฑ์จากศูนย์เรียนรู้จำหน่ายภายในชุมชน การดำเนินการโดยยึดหลักปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก โดยเน้นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน ไม่พึ่งพาสารเคมี มีการดำเนินการปลูกป่า 5 ระดับ ช่วยสร้างระบบนิเวศที่สมดุล เพิ่มความชุ่มชื้น และอินทรีย์วัตถุในดิน มีการปลูกพืชมากกว่า 30 ชนิด ครอบคลุมทั้งพืชกินได้ ไม้ใช้สอย และพืชสมุนไพร ยังมีการจัดตั้งแปลงผักปลอดภัย ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับปลูกพืชผักสวนครัว ที่สามารถเก็บกินได้ทุกวัน โดยไม่ใช้สารเคมี เพื่อส่งเสริมการบริโภคอาหารที่ปลอดภัยในครัวเรือน
และมีแปลงสมุนไพร มีการปลูกพืชสมุนไพรที่สามารถใช้ป้องกันศัตรูพืช รวมถึงนำมาใช้เป็นอาหารหรือยารักษาโรค
มีหนองไว้บริหารจัดการน้ำ เลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้งฝอย โดยมีหลักลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก
จบการนำเสนอ ขอบคุณครับ